เปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ไหม
คือว่ามัน มันก็ ไปแล้วสองตัวนะ
ครับ
แล้วก็จะเอาสามเหลี่ยมมันต้องวิ่ง เปลี่ยนเทคนิคหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ เราจะเปลี่ยนเทคนิคหรือเปล่าแค่นั้นละ มันสองตัวโอเคแล้วล่ะ หนึ่งเก้ามันโอเคแล้ว เบื้องต้นก็มองแบบผิวเผินเอา เมื่อกี้ห้าเขาดึงมาสองงวดแล้วหลักร้อยอ่ะ ก็เอาตัวเก่ามาสักตัว มันมีให้เลือกแปดกับสามเนาะสามหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้าให้เลือกตัวนี้ ถ้าไปดูที่ผมชี้หนึ่งเก้ามันก็จะมีแค่ สามหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้าแล้วก็ เจ็ดหนึ่งเก้า แต่จะมีตัวซ้อนแค่ตัวเดียว มันอยู่ในอาจารย์แม่อาจจะเป็นหนึ่งหกก็เจ็ดหนึ่งหกมีแค่นี้เองหวย แต่ผมชอบหนึ่งเก้าอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ต้องหนึ่งเก้าอยู่แล้วตัวเดียวเลยโดดๆอ่ะเจนนะ อันนี้อันนี้บนไปอันนี้ล่างไปใครว่าจะเอาแปดแทนก็ได้มันมีแค่ตัวเดียว กลับไปอาจจะเป็นสามเก้าหนึ่งก็ได้
อ่า
ทีนี้ให้ดูให้ดูไฮไลท์กระตุ้นกระตุ้น
ปึ๊บปั๊บเขียนเรียบร้อย
มันมีที่กระตุ้นปั๊บ ไหนล่ะมันมีฐานของมันอยู่นะโอ้ อยู่แผ่นนี้
เอา
เนี่ยดูมุม นี่มันมามันมันปัญหามันมาชนปีที่แล้ว ปีที่แล้ว มันสุดพอดีก็ที่ห้าแปดสามอยู่ตรงนี้สามหลักแสนอยู่ตรงนี้ โอ้โหบอกก็อย่าเพิ่งโทรจ้ะ
ล็อกเสียงไว้ก่อน
อย่าเพิ่งนี่นะ ทีนี้เราดูฐานที่มาเราก็ดูการเชื่อมตัวเลข ปีที่แล้วออกสี่เจ็ดห้า ทีนี้ใกล้ๆนี่เห็นไหม ห้าเก้าสี่ ห้าแปดสาม คือยังไงก็ต้องออกหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนี้ แปดแปด นี่แหละหวยจะออกตรงนี้ แปด ถ้าออกหนึ่งเก้าจะออกแปดหนึ่งเก้า บอกแบบนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
ถ้าออกเก้าหนึ่งจะออกสามเก้าหนึ่ง
นะ
เอาบอกแบบนี้ดีกว่า
แค่นี้เองสองตัวเอง
เนาะ
ครับ
เอาบอกแบบนี้ดีกว่ามันจะได้ ถ้าออกหนึ่งเก้าออกแปดหนึ่งเก้า
ครับ
ถ้าออกเก้าหนึ่งคือออกสามเก้าหนึ่ง
ครับ
นะ
ง่ายๆชัดเจนนะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะง่ายง่ายชัดเจนเนาะคือตัวเดียวยืนยันตัวเดียวเหมือนเดิมตั้งให้เลือกแค่นี้เนอะ
อ่า เมื่อกี้บนบอกไปแล้วนะ
บนเดี๋ยวจะบอกอีกรอบหนึ่งเผื่อเพราะว่าทบทวน อาจารย์แม่
ท้าย
ล่างเบื้องต้นน่ะ สี่ศูนย์ โอ้เพิ่นเป็นสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เป็นสี่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ล่าง
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดได้เจ็ดศูนย์
อืม อืม
สี่ศูนย์
อ่า
หนึ่งศูนย์
ครับ
นะครับบนนี้ให้ซื้อ ถ้าหนึ่งเก้าให้ซื้อแปดหนึ่งเก้า ถ้าใครซื้อเก้าหนึ่งให้ซื้อสามหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
มีหลักร้อยมีสองตัวคือไปเอา ไปเอาหน้าตื้นมาใส่เลยนะ
ครับ
นี่เอาเอาแปดเห็นไหมหวยไม่ได้ แต่ส่วนมากมันจะออกสามเก้าสามเก้าหนึ่งหรือสามหนึ่งเก้านั่นเห็นไหมเนี่ย
ใบ
มันอยู่โซนเลขล่างเนี่ยแต่ว่ามันจะเขาจะแทรกอยู่ตรงนี้เขาชอบชอบบอกสามตัวตรงนี้นะ
ร้อย ร้อย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโอเคแล้วล่ะหลักร้อยให้เลือกเอาแปดกับ ก็ได้
ใครงบน้อยก็เอาตามลุงนั่นแหละอย่าไป
คือซื้อตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวไปเลย
หนึ่งเก้าตัวเดียวก็พอแล้ว
คูณด้วยนะกลับด้วยกลับด้วยนะ
กลับด้วยนะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกลับด้วยก็ได้อาจจะเป็นแต่ตัว
กลับด้วยนะ เออไม่ใช่จะเอาตรงๆเลย
มันมันจะมีอยู่เดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ ห้าเก้าสี่ ห้าแปดสามก็เอาสามเหลี่ยมตัวนี้มันโอ้มันไม่พ่วง มันไม่พ่วงเลขล่างเลยเราอยากได้พ่วงเลขล่างอ่ะ
มันไม่คลุมมันไม่คลุม
แต่มันชัดสามตัวชัดแล้ว
อืม เอาบนก็พอมั้งวันนี้
เอา เอาแบบนี้ดีกว่า
อ่า
สีแดงเรามีไหม
นี่
ตามที่ผมชอบนะ ใคร มันจะพ่วงเลยเลยอ่ะ มันไม่มองไม่ชัดมันมันตัวหนังสือเล็กเรายังไม่มีเครื่องพิมพ์ตัวใหญ่ แต่ผมว่าโอเคอะนะในมุมมองผมแต่ว่าถามว่าถูกไหมไม่รู้เด้อ ก็ยังมาอยู่ที่ฐานตัวเก่าแผ่นเดิมดีกว่ามันจะง่ายกว่า มันจะขยายตัว โอ้มันทั้งสามตัวทั้งสองตัวใช่ไหม โอ้ยเราจะไปวงไงมันตัวหนังสือมันแคบ เราต้องการไว้มั่งอ่ะผมก็ไม่รู้ ไหนตัวเก่าเรา อืมตัวเก่าเราเจ็ดห้าเก้า เอ๊ะมันเป็นไปได้เลยอายุผมจะออกอ่ะ แต่ผมชอบหนึ่งเก้านะ จะให้เขียนเหรอเอ๊ะจะเขียนตรงไหนล่ะ แปดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้าเนาะถูกไม่ถูกก็เขียนตัวเดียว เป็นเลขที่ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่าเพราะหนึ่งเก้าผมไม่ชอบนะแต่ว่าคำนวณเราคำนวณได้ ผมเขียนให้เป็นสามกันแล้วกัน ใครจะเอาแปดสามกับแปดคือตัวเดียวกันนะ
โบกเดียวเลย
ผมให้ตัวเดียวแต่ว่าใครจะไปสามกับแปดตัวเดียวกันนะ
อืม
เพราะว่ามัน ถามว่า ที่มาที่ไป
อืมมี นะ
ครับหวยตัวหน้าออกแปดหลักแสน หวยก็จะไปอยู่ในกรอบกรอบของ แปดหลักแสนแล้วก็เขามาออกคือเราเล็งไปที่หนึ่งเก้า แล้วเราก็จะได้ไปต่องวดต่อไปอีก นี่แหละคือการวางสนุกไว้ประมาณ ไม่ครับส่วนมากถ้าฝันเกี่ยวกับบ้านบางทีก็ไปออกรถนะเจ็ดศูนย์มันเนี้ยเคยเคยเป็นอยู่ประมาณ
ครับ
แต่ตัวที่ยังไม่ออกคือห้าสี่เนาะ
ห้าสี่
อืมก็อยู่ในจานแม่เรามีห้าตัวเดียวอ่ะเราก็ไม่รู้นะอันนี้คือมันเป็นลักษณะฝัน แต่ฐานคำนวณเราก็อยู่ที่หนึ่งเก้าตัวเดียวอ่ะ นะ เชื่อก็เป็นเป็นเลขที่ผมไม่ชอบเลยนะบอกตรงๆไม่ชอบหนึ่งเก้าไม่ชอบเลย นะบอกตรงๆคือไม่ชอบเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเลขตัวเก่า แต่การการคำนวณของเราไปได้ที่หนึ่งเก้าพอดีอะ ถ้าถ้ามันนั่งดู ไม่มีอะไรนะ หวยถ้าจะมาออกหนึ่งเก้ามันมีแค่ สามหนึ่งเก้ากับแปดหนึ่งเก้า ผมว่าจะเขียนให้หรือเขียนยังไงจะเอาสามหรือเอาแปดดีเนาะ
อ๋อมันยังเหลือว่างอยู่เขียนเลย
คือเอาตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
ตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
คือเอาเอาเอารางวัลที่หนึ่งไอ้ท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วมาเป็นหลักร้อยอ่ะห้าเขาใช้บ่อยแล้วก็เหลือแปดกับสามแค่สองตัว
อืมตัวเก่า
นะ อันนี้สี่ร้อย
เติมเต็ม
ถ้าอยากเติมเต็มจริงๆเอาสีใส่เสื้อสีแดงเลยซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ น่าจะเฮงอ่ะเอาเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มพลัง
ครับ
ไม่รู้จะถูกไม่ถูกก็
งวด
ทำไปเรื่อยๆ
งวดนี้เราจะถอดรหัสถูกหรือเปล่า
ไม่อยากพูดแล้วนะบอกบอกจนหมดหลักสูตรแล้ว
อืม อ่า
จน เอฟ ซี น่าไปจับเองก็ได้แล้ว
ใช่แต่วันนี้จะตอบคอมเมนต์ให้แล้วกัน
ตอบคอมเมนต์บ้างคือ
เดี๋ยวอ่านเลย
มันมันมัน มันตายตัวแล้วเราศูนย์แปดเราก็ไปเมืองนอกแล้ว
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนสิเนาะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน แต่ศูนย์ก็อาจจะเปลี่ยนคู่แค่นั้นละ
ครับ
แต่ศูนย์น่าน่าจะมาอยู่แล้วล่ะมีอาจารย์เดียวมั้งที่ให้ศูนย์
จานเดียว
หมด <laughs> ทั้งปัตตภีมีให้คนเดียวที่ให้ศูนย์
ทุกสำนักมีสำนักนี้สำนักเดียว
ทุกทุกสำนักแทบจะไม่มีศูนย์เลย แต่ศูนย์ล่างนั่นละ
ลุงจะให้ศูนย์ลงล่างเหรอ
อ่าให้ศูนย์ลงล่างนะ
อ่ะให้อะไรขึ้นข้างบนดี
หนึ่งขึ้น
หนึ่งอ่ะ
และหนึ่งทั้งบนทั้งล่างด้วยมั้ง
อ่าอืม
<laughs> หนึ่งอาจจะทั้งบนทั้งล่างด้วยสามเหลี่ยมเนี่ย พยายามคิดอยู่ ปกติเขาเป็นตัวนี้อะ แล้วเราจะไปวางสามเหลี่ยมยังไงเนาะ เดี๋ยวขอเวลาดูก่อนนะ อ๋อ
ใบเดียวครับ
ก็พอได้อยู่นะสามเหลี่ยมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ไม่รู้จะเขียนหรือเปล่าสามเหลี่ยมก็สองตัวโอเคแล้ว
รอดู เขาอยากได้สามตัว
มันต้องมีที่มานะมันต้องค่อนข้างชัวร์นะ พยายามสร้างอยู่ จะเอาตรงไหนสามเหลี่ยมดี พยายามคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนตัวเดียวเลย จะไปซื้อเยอะซื้อเยอะก็เสียเงินเยอะ หวยมันออกแค่ตัวเดียว มันมันมัน ถ้าไปคิดเยอะมันก็หมดเยอะคนเราส่วนมากไม่ถูกก็ยิ่งไปใหญ่อะ เราวัดตัวเดียวคือถูกไม่ถูกวัดตัวเดียวก็ ก็ก็แค่นั้นเลยก็เอาเอาแค่นั้นไม่ถูกวันหน้าเราก็หาใหม่อ่ะผมไม่อยากพูดเยอะตัวเลขมันจะเยอะวันนี้
ใช่
<laughs> ถูกสองตัวก็หรูแล้วนะ พูดจริงๆอ่ะ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้ามีแค่สองตัวนี้นะ
ให้สามหางสองหาง
ให้เลือกเอาแปดกับสามอ่ะ
อืม นี่
นะ
แล้วเอาสามแปดยังอ่ะ ฮะ นี่สามแปด
เอาไปเป็นแถวแล้วลูก
อ๋อไปแล้วบอกอันนั้นมันแปดสามเหรอใช่
สามแปดแปดสาม
อ๋อเอาไปแล้วเออ
อีกสองล้าน
อืม
ถ้าเอาสามแปด
เป็นเลขที่ไม่ชอบกูกำลังวุ่นวุ่น
แปดเอาสามเก้า มีสองใบ อ่ะ อืมสองร้อยถูกต้องไหม
อะไร สามเก้าอืมโอเค โชคดีครับ
แล้วเราจะเขียนอะไรให้ถูกอะ ลองไปไล่ดูไอ้แปดร้อยแล้วก็จะออกเป็นอะไรกันแน่ที่เป็นออกหนึ่งเก้าอ่ะ โอ้ แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้า
อืม
เขียนหกตัวเลย
จัดเลย